ให้เขาฟังเพลงก่อน
เดี๋ยว
ก่อนเลย
สวัสดีนะทุกคน สวัสดีนะทุกคนวันนี้พบกลับมาใน Arcane Quest ซึ่งมาเล่นตาม
Arcane Odyssey นอนนะคง
มันคนละเกมนะมันมีเกมเราสร้างนะ เอาหนึ่งชีวิตป่ะ กดมา
อ้าว
กด play กด play ดิ กด play อ๋อถึงว่าเธอมีอยู่ ถึงว่าเธอมี stat point อยู่เยอะเป็นเพราะว่า เวลเยอะกว่าเราหนึ่ง
แล้วคุณเริ่มจะติดหวัด แล้วคงเสียงแหบเหมือนเราตอนนั้น
เดี๋ยวคอเรานั้นกลายเป็นหุ่นยนต์
ไม่เดี๋ยวถ้าเกิดนะคง เธออาจจะกลายเป็นอันนี้ก็ได้
จะเป็น
เหมือนฉันน่ะเจ็บคอแต่ตอนนี้เธอยังไม่เป็นไรอยู่ แต่เธอก็เจ็บ
Instant ability ง่ายเกินอ่ะ เริ่มมาก็ได้ item ที่ cooldown เยอะแล้วอ่ะ cooldown ลดลงอย่างเยอะ มาได้แบบเรารู้สึกมันเอาง่ายเกิน อย่าให้เขา nerf นะขอร้อง เออเขาก็น่าจะไม่ nerf item แหละ เพราะมันมีหลาย skill ที่ใช้
น้องคงฉันโจมตียังไงอะ
cooldown เรากด F
โจมตีนะ
อยู่ใกล้ๆ
เนี่ยคืออะไรอะ
อ๋อโจมตีใกล้เหรอ
นี่มันหนังสืออะไรอะ
ไม่เป็นไร มันโจมตีใกล้ เธอต้องใช้ skill อะ หนังสือนั้นมันเพิ่ม cooldown นะไอ้หมายถึงลด cooldown อย่างเยอะ ก็คือเธอจะได้ใช้
เอา
skill บ่อยๆไง <coughs> เรานึกว่าเธอชอบ
ไม่มีไม่ชอบ
ไอ้ก็สามารถสแปมไงกด F รัวๆไง ไม่ชอบเหรอ ก็กด F รัวๆไง ถ้าแบบเธอโดน scam ให้เรา7,000 บาทเพราะเธอไม่ใช้อะไรของเราเลย
ไม่อยากได้
ก็ <coughs> ได้แต่ no refunds นะ
เอามันกลับมา
ที่เราหมายถึงก็คือแบบเพิ่งเริ่มเกมมาแล้วแป๊บเดียวเราก็ได้ Wing Wand ที่decrease cooldown ไป 11%ซึ่งก็เยอะ แล้วตอนนี้เราก็spam skill ได้ แต่ว่าเราคิดว่าก็ reasonable แหละ เป็นเพราะว่ามันมีหลาย skill ที่ยังใช้เวลานานกว่านี้ cooldown แต่ถ้าเกิดเราสามารถ instant cast ability ได้นะจะ OP ตอนนี้มี delay นิดๆ มัน heavy attack อะแต่ OP กว่าตั้งเยอะ skill เรามันทำ damage เยอะ อันนี้ไงเรา deal damage แล้วเราก็ได้เกราะม่วง
ดิวดิวดิวลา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 ดิวดิวดิว
มา speedrun กันเถอะ
ฉันไม่มีหลักการมีแต่ดิวดิวดิว
โทษทีนะทุกคนเราเป็นหวัด
ตานาทีได้จ้า
เขาเหมือนกรอบแห่งเจ้าหญิงเลยอะดูตรงเวลดิ
อืม
มา we want them item drops <coughs> ที่เราไม่ merge ancient rune of powers กับหนังสือของเราเป็นเพราะว่าเราคิดว่า น่าจะมีของมันน่าจะมีหนังสือดีกว่า หรือไม่ก็ merge ดีนะที่เกมนี้มีเพลงเมียนทำไม่มีเลย
เสียงดังอ่ะ
ไม่เสียงดังขนาดนั้นลองดูวอลยุ่มดิ
ฮะ
ดูวอลยุ่ม ไปจัดการพวกนี้ก่อน เบาแล้ว หูเธอมันน่าจะใหญ่มากกว่า ขนาดเราเพิ่มเต็มเลย โอ้ฟังมัน increase เสียง
ปิดเสียงแล้วกัน
อ๋อ scale with conjure ไง
ปิด music และ
<coughs> ถึงว่าเรางงว่าอะไรคือ
music สูง
conjuring แต่ว่า อ๋อ ก็คือพวก stat บางอันแบบ might conjuring อะไรอ่ะ มันสเกลกับหมายถึงแบบ
จอไลน์เหรอ
skill มันสเกลกับ แต่ละ stat อ่ะ เดี๋ยวเราอธิบายเป็นตัวอย่าง สมมติเธอนั้นเป็นอัศวิน skill ของเธอนั้น scale กับ might ซึ่งในการเพิ่ม might เราก็ต้องใส่ชุดเกราะแห่งอัศวิน หรือดาบแห่งอัศวิน เข้าใจหรือเปล่ามินดี้ <coughs> ง่ายๆก็คือ damage ของ skill มัน scale ตาม stat อันหนึ่ง skill ของเรา เอ๊ะ อาวุธของเรานั้นเพิ่ม elemency ซึ่งไม่เพิ่ม skill อะไร เล่นไปเรื่อยๆก็เริ่มรู้ไงมินดี้ อ๋อ แล้วตอนเราอัปเกรดอาวุธของเรามันก็เพิ่ม conjuring อ๋อ
นึกว่า
โอเค เริ่มเข้าใจแล้ว เออเข้าใจ นะ นึกว่า stat
คันจอไลน์
ทั้งหมด <laughs> ตอนแรกเธอนึกว่างงว่าอะไรคือ damage กันแน่ ง่ายๆแต่ละ skill มัน scale กับแต่ละ stat แบบสมมติ skill อัศวิน ที่เธอใช้อยู่อ่ะ มันก็สเกลกับ stat ที่ชื่อว่า might อะไรแบบเนี้ย เธอก็เลยต้องเลือกชุดเกราะที่ดีแล้วก็เพิ่ม skill damage เนี่ย เออกลับไป แต่เรางงตอนนั้นเราอัปเกรดอาวุธแล้วเราไม่เห็นอะไรเพิ่ม สงสัยเราไม่เห็นอาวุธเพิ่ม conjure นะ แล้วก็แต่เมื่อดูจากตรงนี้มันเพิ่มตรง conjure
ได้แล้วด้วย จัวละ
แล้วตอนที่เธอใช้ skill เราเป็นเพราะว่าเธอไม่มี stat conjure หรือไม่ก็เธอไม่คู่ควรที่จะใช้ skill ของเราไม่ worthy อะที่จะเรียนรู้
อะไร
แบบเธอดำๆเกินไงทางนั้น เธอก็จะ เอาเลย โทษทีนะทุกคนเราเป็นหวัดเสียงเราอาจจะทำให้ทุกคนไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
ว้าวเสียงมันเกี่ยวเหรอ
อ่า
มันเกี่ยวกับคำพูดว่าพูดรู้เรื่องหรือเปล่า
เออดีเราไม่ใช่เอเลี่ยน เนี่ยเราต้องใช้เสียง AI Hello มาดูดิ ตรงนั้นนะ Ancient Ruins ดูดิมดิ
ปะ อ๋อ
เราเธอเจอกันข้างบนไปอ๋อเธออยู่ตรงนี้เหรอ นึกว่าเธอพุ่งขึ้นไป อ๋อ เออ เธออยู่ตรงนี้
อะไรอ่ะ
<coughs> งงนึกว่าเธอพุ่งขึ้นไปหรืออะไรเอ้ยศัตรูก็มี skill อะ โคตรเท่เลย skill เพิ่ม speed ไปให้เร็วเท่าจะทำได้ ก็เดี๋ยวกลับไปเราอัปเกรดอาวุธ default ของเราดีกว่าหมายถึงอาวุธ uncommon ของเรา เพราะมันมี stat conjure skill ของเรานั้น scale กับ skill damage ของเรานั้น scale กับ conjure เธออะ ขอดูหน่อยเธอเลื่อนไปดู skill แล้วก็ในกระเป๋าอะ
แล้วมัน
<coughs> เดี๋ยวค่อยเลื่อนไปดู ไปดูวันช่วยดูหน่อยนะว่า
โอเค
<coughs> ก็ดูนะ skill ของเธอนั้น scale กับ elemental C ซึ่งอันนี้นั้นเดี๋ยวเราดูให้
อ่า
อันนี้นั้นเพิ่ม elemental C ก็คือเพิ่ม skill damage เธอจะใช้ไหม ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา
โอเค ไป <coughs> อัน choice ของเธอนะ play style ของเธอ ไม่ใช่ว่าเกมนี้มีคลาสเยอะแล้วในอนาคตก็ผู้สร้างเขาแบบเพิ่มไม่พอสำหรับคลาสอัศวินคลาสอัศวินสมมตินะคลาสอัศวินก็เลยมี item เก่าๆจาก dungeon อันเก่า อัศวินนั้นก็เลยกากเลยหรือเปล่า แต่ว่า skill อัศวินนั้นดีสุดหรือเปล่า แค่ท่านะทุกคน แบบสมมติวันหนึ่งผู้สร้างเขาหยุดอัปเดตอะไร เราเคยเจอเกมอะไร dungeon หลายอัน fail แต่เกมนี้ก็ clean แหละ เราจะต้องจับตัวละครโมเดลพวกเราในห้องดำๆถึงได้โชว์ไอคอน skill ของเรานั้นสเกลกับ Conjure ไม่ใช่ว่าอาวุธที่ทำ damage เยอะที่สุดก็คือของอัศวินแล้วก็ skill ด้วย เพราะว่าอัศวินนั้น scale กับ might แล้วก็อาวุธ อัศวินนั้นมี might ที่เยอะมากทำให้ skill เยอะมาก ทุกคนรู้เรื่องปะ ลบลบ easy เกิน
ไม่โดนเลย
ที่ปัญหาก็มีแต่เลือดมัน เลือดมันตายเยอะ
เราไม่โดนอะไรเลยอ่ะ หนึ่งหัวใจนี้มันง่ายจริงๆ
นี่เท่ากับเรา scam ตัวเอง เราอัปเกรด
ว่า
เรา <coughs> กันกันเราจะตาฝาดก็ได้ ก็คือเราไม่เห็นว่าอาวุธเราถูกอัปเกรดหรืออะไรเลย เราไม่เห็นแบบ stat เท่า เราก็เลย reverse upgrade เราเปลืองเงินเราไปเปล่าๆ เราก็ได้เงินกลับมานิดหน่อยคืน แต่เราไม่รู้ไงว่าเราอัปเกรดไปแล้วมัน work หรือเปล่า คือ
เดี๋ยวเราจะไป
แต่พวกนั้นเราก็
เราจะดูอันนี้ดีกว่า
เราค่อย
เดี๋ยวคุณดู
ยาว
เนี่ย
อันนี้สเกลกับ Elemental C ดี ที่จริงอันนี้ควรที่จะเป็น skill เธอปะเนี่ย เออ อันนี้คือ skill เธอ แต่พวกนี้ทำ damage เยอะกว่า สงสัยคลาสเขาให้เลือก starter gear มั้งเราไม่รู้
บุยบุย
เพิ่ง เธอเลือกมั่วๆเราขายอันเก่าๆของเธอ เออ เดี๋ยวนะ เนี่ยอาวุธเนี้ยมี conjure ซึ่งเดี๋ยวลองอัปเกรดอ่ะมัน work หรือเปล่า อัปเกรดหนึ่งรอบ yes มัน work yeah มัน work เดี๋ยวเราลองใช้ก่อน อาวุธอันใหม่ของเรามัน
เขามี
<coughs> ถึงแม้เราจะใช้ skill ช้าลงแต่ก็ไม่เป็นไร เราทำ damage เยอะขึ้นแล้ว ลองก่อน <coughs> เออเราทำ damage เยอะขึ้นตั้งเยอะอะมินดี้ถึงแม้ <coughs> ก็คือ อาวุธของเรานั้น ก็คือเราจะขายนี้ให้เธอ มันทั้งดี
ว่า
เอออันนี้ดี ทั้งดีทั้งยิงโจมตีไกลได้ มัน decrease
จริงอ่ะใช่หนูเหรอ
เราไม่ต้องการแล้วมัน decrease cooldown เราขอ 5,000
ใช่หนูเหรอ
เออเราขอ5,000 <coughs> 4,000 ก็ได้ 4,500
แพง
เออเอามา เออ มันเพิ่ม skill Elemental C ด้วย เท่ากับมันเพิ่ม damage skill เธอ วันนี้เราคิดว่าเธอเปลี่ยนคลาสแล้ว ตอนแรกเธอควรที่จะเป็น Sorcerer แต่เธอเปลี่ยนเป็น Elemental อะเป็นเพราะเธออัปเกรดมั่วๆของเก่าเธอ นี่ไง OP คือแล้วเย้ แต่เราก็กินเงินเธอหมดมินดี้แต่อย่างหนึงก่อนจบคลิป ทุกคน spell cooldown นั้นสำคัญนะ มันทำให้ใช้ skill ได้เร็วขึ้นนะทุกคน แต่อย่าลืมอะไรสำคัญกว่า damage ถึงแม้เรานั้นจะใช้ skill ช้าลงน้อยลง
อะไรหรอ
เพราะว่าเราเปลี่ยนอาวุธเราเป็นอาวุธที่ถูก อย่าลืมนะทุกคน ไปตะลุย dungeon แล้วเอาของมาดีนะมินเด้มินเด้มินเด้
บ๊ายบาย เหรอ
ถึงแม้เราจะให้ไอ cooldown ดูเธอเร็วขึ้นปะ
เออ
skill ถึงแม้เราจะเอาอันนี้ให้เธอ เราไม่ต้องการเพราะว่า ถึงแม้มันจะทำให้เราใช้ skill ได้บ่อยๆ แต่มันไม่เพิ่ม damage skill เรา ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ถึงว่ามันไม่มี lifesteal